ถ้าเราพูดถึงบุคคลที่สำคัญที่สุดของสหรัฐ เราต่างก็รู้กันดีว่าคือประธานาธิบดี และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดี ต้องได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่และยานพาหนะทุกประเภท แต่มีหนึ่งอย่างที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ สิ่งนั้นคือเครื่องบินประจำตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งมันมีฉายาที่โด่งดังที่มีชื่อว่าเครื่องบินวันสิ้นโลก และเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ทำให้มันได้รับฉายานี้นะครับ ชื่อที่ถูกเรียกอย่างเป็นทางการคือ Boeing E สี่ นะครับ ที่มันได้รับการอัปเกรดมาจาก Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สองศูนย์ศูนย์ บี หน้าที่ของ Boeing E สี่ ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่มีความสามารถอยู่รอดได้ โดยที่มันถูกสร้างมาเพื่อประธานาธิบดี และรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ ที่รวมถึงผู้สืบทอดตำแหน่ง เมื่อ Boeing E สี่ ปฏิบัติการ มันจะมีชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศแห่งชาตินะครับ เราจะพูดถึงช่วงแรกของโครงการก่อนนะครับ ในช่วงแรกกองทัพอากาศสหรัฐได้มอบสัญญาให้กับ Boeing ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ แต่เดิมทีมีโครงสร้างของ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด มีแค่ สอง ลำ และมันถูกกำหนดรหัสเป็น อี สี่ เอ นะครับ และใช้เครื่องยนต์เจ็ตรุ่น เจ ที เก้า ดี ติดตั้งจำนวน สี่ เครื่องยนต์ หลังจากนั้นนะครับ ลำที่ สาม ถูกเพิ่มเข้ามาในโครงการในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ Boeing อี สี่ เอ ลำแรกสร้างเสร็จที่โรงงานของ Boeing ในรัฐวอชิงตัน และส่งมอบให้กับฐานทัพแอนดรูที่รัฐแมริแลนด์ในช่วงกลางปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ ก็ได้ส่งมอบเพิ่ม สอง ลำ Boeing อี สี่ เอ ลำที่ สาม ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตในรุ่น จี อี เอฟ หนึ่งศูนย์สาม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นมาตรฐาน และได้ติดตั้งให้กับ สอง ลำก่อนหน้าด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายในโครงการนี้นะครับ รายงานในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ประเมินว่าค่าใช้จ่ายในโครงการ ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเทียบเท่ากับ สามจุดเจ็ดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าของเงินในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ เจ็ดสี่เจ็ด จำนวน เจ็ด ลำ โดยที่ หก ลำสร้างมาเป็นศูนย์บัญชาการ ส่วนลำที่ เจ็ด เป็นศูนย์วิจัยและการพัฒนานะครับ กองทัพอากาศสหรัฐได้มีการสั่งซื้อ Boeing ลำที่ สี่ โดยที่มันได้รับการอัปเกรดอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ที่ใช้ชื่อว่า อี สี่ บี Boeing ได้ส่งมอบให้กับกองทัพในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ในต้นปี หนึ่งเก้าห้าแปด Boeing อี สี่ เอ ทั้ง สาม ลำได้รับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ใช้กับ อี สี่ บี การอัปเกรดในรอบนี้นะครับทำให้มันมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งมันช่วยเพิ่มความสามารถที่ทนต่อผลกระทบของพัลส์แม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์จากการระเบิดของนิวเคลียร์นะครับ ความทนทานนี้นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ใน Boeing รายงานในปี สองพันห้า นะครับ กองทัพอากาศสหรัฐได้มอบสัญญาเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการมอบสัญญา ห้า ปีให้กับ Boeing ที่มีมูลค่ามากถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ในสัญญามูลค่าเทียบเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ที่คิดเป็นค่าเงินในปี สองพันยี่สิบสาม แต่นอกจากนี้นะครับ มีค่าใช้จ่ายในช่วงปฏิบัติการต่อ หนึ่ง ชั่วโมง ที่มีค่าใช้จ่ายเกือบถึง หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐ ถ้าเราคิดเป็นมูลค่าของปี สองพันยี่สิบสาม ค่าใช้จ่าย Boeing อี สี่ ต่อชั่วโมง มีค่าประมาณ สองแสนสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญสหรัฐ รายงานในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ค่าใช้จ่ายของฝูงบิน Boeing อี สี่ บี ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐต่อลำ การออกแบบ Boeing E สี่ บี คือการออกแบบให้สามารถทนต่อแรงระเบิดของแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์ได้นะครับ และมีมาตรการโต้ตอบการยิงแบบโดยตรง แต่ทว่า อี สี่ บี จะใช้ระบบแอนะล็อกแบบดั้งเดิม เพราะมันจะส่งผลน้อยกว่าเมื่อมีการระเบิดจากแม่เหล็กไฟฟ้า Boeing E สี่ บี สามารถปฏิบัติการได้ โดยที่มีลูกเรือ หนึ่งร้อยสิบสอง คน ที่รวมถึงบุคลากรประจำเครื่องบิน Boeing สี่ บี นะครับ ถือเป็นเครื่องบินที่มีลูกเรือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศสหรัฐ ความสามารถของ Boeing สี่ บี สามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ และความสามารถที่บินได้เป็นระยะเวลานาน ในช่วงที่มีการทดสอบการบิน Boeing สี่ บี ทำการทดสอบการบินเป็นเวลา สามสิบห้าจุดสี่ ชั่วโมง และมันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ทว่า อี สี่ บี มันถูกออกแบบมาให้สามารถบินกลางอากาศได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินนะครับ เครื่องบินที่เติมเชื้อเพลิงให้กับ อี สี่ บี เป็นรุ่น เค ซี หนึ่งสามห้า นะครับ ที่มีจำนวน สอง ลำ พร้อมบรรทุกน้ำมันเต็มพิกัด ภายในของ Boeing E สี่ บี มีอยู่ทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ โดยที่ชั้นบนของ Boeing คือห้องของนักบินและนักบินผู้ช่วยที่รวมถึงวิศวกรการบิน และชั้นตรงกลางนะครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการประชุมที่จะมีโต๊ะประชุมสำหรับ เก้า คนนะครับ และมีเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายที่คอยทำภารกิจต่างๆ ที่รวมถึงนายพลและเสนาธิการอีก สอง คน ภายในพื้นที่นี้นะครับ จะมีอย่างน้อย สี่สิบแปด คน และห้องด้านหลังของพื้นที่ประชุม เป็นพื้นที่ของทีมปฏิบัติการ ซึ่งเป็นพื้นที่ของการใช้งานระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่ โดยมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย ยี่สิบเก้า คน ที่เราได้กล่าวมาเป็นเพียงการคาดการณ์นะครับ เพราะจากข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นความลับ พื้นที่ท้ายสุดของ Boeing เป็นศูนย์กลางของช่างเทคนิคและการสื่อสารทั้งหมดนะครับ ชั้นล่างสุดของเครื่องบินจะประกอบไปด้วยแผงไฟและหม้อแปลง และเครื่องส่งสัญญาณ วี แอล เอฟ ชั้นล่างสุดส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์การบิน ระบบจ่ายไฟ และออกซิเจนเหลว ที่รวมถึงชิ้นส่วนอะไหล่ที่จำเป็น Boeing E สี่ บี มันถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และมันกำลังหมดอายุของการใช้งาน ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐได้เริ่มโครงการใหม่ขึ้นมาในปี สองพันสิบเก้า แต่ทว่าการพัฒนาต้องใช้เวลาหลายปี ซึ่งทำให้ Boeing E สี่ บี จะทำหน้าที่ต่อไปในระหว่างการพัฒนาโครงการใหม่ สำหรับเครื่องบินรุ่นใหม่นะครับ คาดว่าจะมีพื้นฐานมาจาก เจ็ดสี่เจ็ดแปด ไอ นะครับ ในช่วงเวลาที่พัฒนาโครงการใหม่ รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐมีแผนที่จะปลดประจำการภายในปี สองพันเก้า แต่ทว่าการประชุมในปี สองพันเจ็ด ไม่มีเครื่องบินรุ่นอื่นที่จะสามารถมาทดแทนได้ ข้อมูลของ Boeing E สี่ บี ที่มีการใช้งานที่มีอายุการใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงบิน และ สามหมื่น รอบ Boeing E สี่ บี ได้รับการอัปเกรดในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ และคาดว่าการอัปเกรดให้กับ Boeing E สี่ บี อาจจะไม่เกิดขึ้นอีกหลังจากปี สองพัน ยี่สิบ เราจะมาพูดถึงงบประมาณของโครงการใหม่นะครับ งบประมาณในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐสภาได้จัดสรรเงินเพื่อพัฒนาที่มีมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ ที่รวมถึง เจ็ดสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นมูลค่าของสัญญาแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศสหรัฐขอเงินทุนในการพัฒนาเพิ่มเติมที่มีมูลค่าประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลของโครงการในปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าโครงการมีค่าใช้จ่ายประมาณ แปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ และจะใช้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ข้อมูลในปีเดียวกันนะครับ บริษัทที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการได้รับสัญญา หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมีการคาดว่าเครื่องบินจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันสามสิบหก โดยที่ผู้พัฒนานะครับ ได้สั่งซื้อ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดแปด ไอ จำนวน ห้า ลำ และจะถูกส่งมอบให้อัปเกรดภายในปี สองพันยี่สิบห้า ลักษณะทั่วไปและประสิทธิภาพของ Boeing E สี่ บี มีความยาว เจ็ดสิบจุดห้าหนึ่ง เมตร ปีกกว้าง ห้าสิบเก้าจุดหกสี่ เมตร และมีความสูง สิบเก้าจุดสามสาม เมตร น้ำหนักเปล่าของ Boeing E สี่ บี สี่แสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัม และมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด แปดแสนสามหมื่นสามพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม และใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนจำนวน สี่ เครื่องนะครับ ที่ให้แรงขับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ หรือ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลนิวตัน ต่อหนึ่งเครื่องยนต์ และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หกร้อยสอง ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ เก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความเร็วในการเดินทาง ห้าร้อยห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ แปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยการบินของ Boeing E สี่ บี มีพิสัยการบิน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และความสามารถบินได้ต่อเนื่องประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ที่มาพร้อมกับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่ก็สามารถบินได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เพดานบินของ Boeing E สี่ บี บินได้สูง สี่หมื่นห้าพัน ฟุต หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมตร ซึ่งก็ถือว่าค่าใช้จ่ายในโครงการของ Boeing E สี่ บี ที่มีไม่ถึง สิบ ลำ มันมีค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลเลยนะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ